ถ้าเรากลับมาใหม่ เกิดใหม่ใช่ไหม เรียนรู้ใหม่ใช่ไหม แล้วกว่าจะมาเข้าใจแบบนี้ใหม่นี่ มันจะโชคดีไหม ก็ไม่รู้เนาะ จะมีครูบาอาจารย์อย่างพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาสอนเราได้ไหม ก็ไม่รู้อีกท่านไม่มาแล้วไง ท่านไม่มาแล้วไง แล้วเกิดชาติถัดไปจะรู้ไหมว่ามีใครมา เขาจะเมตตาเราแบบนี้ไหม เราจะเกิดมามีครอบครัวมีคนเมตตาเราแบบนี้ไหม เราจะเจอครูบาอาจารย์เมตตาเราแบบนี้ไหม เราจะเจอสถานที่แบบนี้ไหม เราบอกไม่ได้เลย นั่นคือความประมาทในชีวิต ดังนั้นสำหรับผู้ที่เห็นความเป็นจริงแบบนี้ ท่านจึงไม่คิดหรอกว่าเดี๋ยวไปเกิดใหม่ชาติหน้าก็ได้ คิดหรอว่าเกิดใหม่ชาติหน้าจะคิดได้แบบเนี้ย ยากเนาะ ชาติหน้าอาจจะมีอะไรดึงเราออกดึงเราเข้าแล้วเราก็ไปตามหลงละเลงโลกไปก็ได้ ดังนั้นมันจะให้เรามาอยู่แบบเนี้ยไม่ง่ายนะ ดังนั้นชาตินี้เราตั้งใจแล้ว เราเต็มที่แล้ว แล้วเราก็เจอแล้วในหนทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนั้นตั้งใจปฏิบัติเถอะ อย่าปล่อยให้เวลามันเคลื่อนไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันไม่มีอะไรอยู่จริงหรอก นะวันหนึ่งเราก็ต้องปล่อย คนรักมากๆเราก็ต้องปล่อย ไม่อยากปล่อยมันก็ต้องปล่อย ถูกไหมครับ ถูกไหม ถามว่าเพราะอะไร ไอ้คนที่รักก็ต้องปล่อยตัวเองเหมือนกัน ไอ้คนไม่รักมันก็ต้องปล่อยตัวเองเหมือนกัน เพราะมันไม่ใช่เขาจริงไง ไอ้เขาจริงๆคืออะไร จิตหรือผู้รู้ที่มันไม่ตาย อันนั้นน่ะของเขาจริงๆ ดังนั้นพอเราเห็นแบบนี้ปุ๊บ มันจึงทำให้เราเห็นคนที่เกิดแบบเราเนี่ย ที่มีร่างกายแบบเราเนี่ย มันจึงทำให้เราสงสารซึ่งกันและกันได้ง่าย แล้วเวลาที่เขาทำอะไรมาหรือทำให้เราเกิดความไม่พอใจ มันเห็นว่าจิตเดิมแท้จริงๆอ่ะ ผมบอกเลยว่าทุกคนรักสุขเนาะ แล้วก็เกลียดทุกข์เนาะ ถ้าเขารู้ว่าสิ่งที่เขาทำให้คนอื่นเป็นทุกข์อ่ะ แล้วมันสร้างวิบากกรรมให้เขาอ่ะ ใครจะกล้าทำ มีไหม ไม่มีหรอก เพราะว่ารู้ทั้งรู้ว่าทำแบบนี้ไปนะ วันหนึ่งเราก็ต้องทุกข์ ใครจะอยากทำ เพราะเราเดิมแท้เนี่ยรักสุขเกลียดทุกข์อยู่แล้วเป็นปกติ ดังนั้นคนที่รักสุขเกลียดทุกข์เนี่ย มันจะทำให้คนอื่นเป็นทุกข์และรับวิบากกรรมจากสิ่งนั้นหรือ แต่ถามว่าทำไมเขาทำ เขาไม่รู้ ไม่มีอะไรต้านความไม่รู้ของเขาได้ ไม่มีทานไปต้านทานหน่อยว่าพอผลของทานมันให้ผลปุ๊บมันเริ่มรู้ขึ้นมานิดๆ ห้ามใจได้หน่อย มันไม่มีศีลเป็นเครื่องกั้น ว่าอย่าทำเลย มันไม่มีสมาธิตั้งมั่นเพียงพอที่จะกั้นไม่ให้มันหลุดออกไปทางกายวาจาใจ แล้วก็ไม่มีปัญญาพิจารณาเข้าใจว่ามันไม่มีอะไรอยู่จริง ทำไปก็ไม่เกิดประโยชน์ อย่าทำเลย เนี่ยมันไม่มีตรงนี้เขาจึงทำ งั้นพอเราเห็นแบบนี้ชัด มันจึงไม่ต้องไปกล่าวโทษเขาหรอก ไม่ต้องไปว่าใครเลย มันจึงย้อนกลับมาดูแค่ตัวเอง แล้วก็สงสารเพื่อนเหล่าเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน หลวงตามหาบัวจะพูดเลย สงสารหมู่เพื่อนเนี่ย ท่านจะพูดคำนี้บ่อยมาก ซึ่งคำนี้ มันกินความถึงกระทั่งว่า สงสารว่าพวกเราเนี่ยยังไม่ตื่นรู้เหมือนท่าน ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามตื่นรู้เหมือนท่านเหมือนพระพุทธเจ้าแล้วอะ เราจะเห็นความสุขจริงๆว่าเป็นยังไง